ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Ice icepadie นะคะ วันนี้จะมารีวิวสกินแคร์ให้ดูกันอีกแล้วค่ะ คราวนี้เนี่ยเป็นสกินแคร์ที่เป็นน้องใหม่เป็น new gen มาจากเกาหลีเลยนะคะ เจ้าของเขาเนี่ยก็เป็นเกาหลีเลย คือที่มาของแบรนด์นี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบฮะ
คือมันเกิดขึ้นจากผู้ชายเกาหลีสองคนค่ะ ชื่อคุณแซมกับคุณซีน คือคุณแซมเนี่ยเป็นคนที่แบบรับไม่ได้มากๆกับผู้หญิงที่มีปัญหาผิว คือแบบหน้าเป็นสิวผิวไม่เนียนอะไรเงี้ย คือแบบรับไม่ได้ เป็น hater ก็คือแบบ hate มากอะไรที่แบบผิวไม่สวยเป็นแบบแบบไม่โอเคนะคะ ส่วนคุณซีนเนี่ยจะชอบผู้หญิงที่แบบหน้าขาวกระจ่างใสวิงวิงปิงปิงปังปังเท่านั้นนะคะ ทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาก็เลยมาเจอกันค่ะ แล้วก็บอกว่าแบบเฮ้ยเรามาทำอะไรบางอย่างเพื่อคนที่เรารักกันเถอะ คือเขาก็เลยเกิดการทำผลิตภัณฑ์สกินแคร์ขึ้นมา เฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบดูมี passion มากๆเลยนะกับการทำอะไรขึ้นมาบางอย่าง เพราะฉะนั้นแปลว่าเขามีจุดมุ่งหมายชัดเจนไงว่าเขาทำอะไร เพราะฉะนั้น product ของเขาเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยน่าตื่นเต้นน่าลองดูจริงๆนะคะ
ชื่อแบรนด์ของเขานะคะก็เลยน่ารักมากๆค่ะ ชื่อว่า Haters and Lovers Sam and Scene Beauty Project นะคะ นี่คือแบบแผ่นที่เขาเล่าเรื่องแบบ story ของเขาอะค่ะ ซึ่งแบบน่ารักมากอะซึ่งวันนี้เนี่ยไอก็เลยจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ฝั่ง Lover ซึ่งก็จะเป็น Lover ผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยนะคะ ซึ่งก็แบบถูกทางไอมากๆ เพราะว่าไอเนี่ยก็เป็นคนที่แบบใช้ whitening บนหน้าอยู่แล้ว
ก็จะไม่ได้เป็นฝั่งที่แบบว่ามีปัญหามากๆนะถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งที่มีปัญหามากๆก็จะแบบ trouble skin ก็คือเป็นแบบคนที่มีปัญหาสิวผิวมันผิวหน้าแบบค่อนข้างมีปัญหาก็จะเป็นฝั่ง hater กันไปของไอเนี่ยฝั่ง lover ก็จะเป็นฝั่งที่แบบเฮ้ยอยากให้หน้าขาวใสอยากให้หน้าแบบปิ๊งปังอะไรอย่างงี้
ประมาณว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวหน้ามากอะไร แค่อยากให้หน้าใสอะไรประมาณนี้นะคะ โดย product ทางฝั่ง Lover ของเขานะคะก็มีสามตัวแบบนี้เลยนะคะนี่ก็คือเป็นมาสก์เป็น essence แล้วก็เป็นครีมนั่นเอง
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยไอขอบอกเลยว่ามันน่าใช้มากจริงๆ
ตัวแรกที่จะรีวิวก็คืออันนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นมาสก์นั่นเองนะคะ ชื่อว่า white clay mask นั่นเองนะคะ mighty vitalizing lover นั่นเอง คือเป็นมาสก์สำหรับผิวขาวกระจ่างใส ซึ่งเป็นมาสก์โคลนค่ะ เป็น white clay เป็นโคลนสีขาวนั่นเอง ช่วยดูดซับสิ่งสกปรกต่างๆบนผิวหน้าของเราเนี่ยออกไปได้ด้วย
พวกความมันส่วนเกินทำความสะอาดผิวแบบนี้คือมาสก์โคลนมันช่วยเรื่องนั้นอยู่แล้ว
เขาเนี่ยก็มีสารบำรุงต่างๆที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันขาวกระจ่างใสขึ้นด้วย ก็จะเป็นพวกสารสกัดที่สกัดมาจากธรรมชาตินะคะ อาทิเช่นพวกราสเบอร์รี่จะมีสาร antioxidant ทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่เหี่ยวไม่แก่ แล้วก็มี turmeric คือสารสกัดจากขมิ้น
อ่ะขมิ้นขมิ้นประเทศไทยเราใช้กันอยู่แล้วนะคะขมิ้นนี่มันช่วยผิวของเราให้มันดูแบบว่าเปล่งปลั่งสุขภาพดีแล้วก็มีมัลเบอรี่รูทนะคะนี่เขาบอกว่ามันช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นสารสกัดจากดอกบัวช่วยลดพวกรอยแดงหรือว่ารอยอักเสบต่างๆบนผิวเพื่อเป็นการปลอบประโลมผิวของเรานั่นเองค่ะ
ปกติเนี่ยเวลาเราใช้มาสก์ที่เป็นโคลนเวลาไอใช้นะ ก็จะมีรู้สึกบ้างที่แบบเวลาพอมันแห้งไปบนหน้ามันจะรู้สึกแบบ
แห้งตึงๆแปลกๆแต่ว่าเนี่ยเป็นมาสก์โคลนที่ไม่รู้สึกแห้งนะคือเป็นมาสก์โคลนที่พอทาลงไปบนหน้าปุ๊บเนี่ยสักทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็ล้างออกได้เลยโดยที่เราจะไม่รู้สึกตึงๆที่หน้าคือจะแบบไม่รู้สึกระคายเคืองเลยให้ความชุ่มชื้นด้วยนะไอว่าแล้วพอล้างหน้าออกปุ๊บเนี่ยหน้ามันจะแลดูกระจ่างใสขึ้นทันทีที่ใช้เลยอาจจะเป็นเพราะมันเป็นด้วยมาสก์เป็นโคลนสีขาวด้วยค่ะ
พอมันใช้แล้วไม่รู้สึกแห้งไม่รู้สึกระคายเคืองเนี่ยค่ะไอก็เลยคิดว่า มันสามารถใช้ได้บ่อยเลยนะคะ อาจจะแบบใช้วันเว้นวันก็ยังได้ เพราะปกติอะมาสก์โคลนหรือมาสก์ที่แบบดูดซับความมันอะไอจะแนะนำว่าให้ใช้แค่แบบอาทิตย์ละครั้งก็พอแล้ว
แต่อันเนี้ยเท่าที่ลองใช้มานะคะ คือมันค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็แบบไม่ระคายเคืองผิวเลย จนสามารถใช้ได้บ่อยแบบวันเว้นวันก็ยังได้เลยนะคะ และเวลาใช้ไปเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวสารอันตรายนะคะ เพราะเขาไม่มีพวกพาราเบน mineral oil หรือแบบสารอันตรายต่างๆนะคะ ไม่มีเลย ไม่มีใส่ในนี้เลยนะคะ
แพ็กเกจของเขาก็จะเป็นพลาสติกนะ แบบว่าสามารถทำตกได้โดยที่ไม่ต้องกลัวแตกค่ะสำหรับราคาอะรอราคากันอยู่ใช่ไหม จะขอบอกว่ามันไม่แพงเลย คือนี่กระปุกใหญ่มาก กระปุกอันนี้นี่คือ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม คือใหญ่ คือใหญ่ คือใหญ่เลย เขาบอกว่าแบบใช้ได้เป็นร้อยๆครั้ง ซึ่งไอก็เชื่อ เพราะว่ามันป้ายขึ้นมาแบบนิดเดียวอะแล้วมันสามารถแบบนึกออกมาแค่ทาบางๆก็พอแล้ว อันนี้เนี่ยราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อกันที่ตัวที่สอง อันนี้เลยนะคะ อันนี้นี่คือเป็น Essence นั่นเองค่ะ มันชื่อว่า broccoli essence shiny brightening lover นั่นเองนะคะ เฮ้ย มันเป็น Essence ใช่ปะแต่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเซรั่มเลยอะมันเป็นเนื้อ Essence ที่เป็นเนื้อแบบน้ำเลย เป็นเนื้อที่แบบน้ำใสไหลแจ๋วเลยนะคะ แล้วพอทาลงไปบนผิวปุ๊บเนี่ย มันซึมเข้าผิวค่อนข้างดีเลย
แต่ซึมเข้าไปแต่ยังคงให้ความรู้สึกชุ่มชื้นที่ผิวอยู่ คือปกติถ้าเกิดมันเป็นน้ำซึมไปก็ซึมไปเลยใช่ไหมคะ แต่นี่มันเป็นน้ำที่แบบพอทาผิวแล้วยังรู้สึกมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส โดยมีสารสกัดเข้มข้นมาจากบรอกโคลี แต่ไม่ต้องกลัวไปค่ะ สารบรอกโคลีนั้นไม่ได้แปลว่ากลิ่นจะเหม็นเขียวเหมือนบรอกโคลี คือใครไม่กินบรอกโคลีก็ไม่ต้องห่วง คือสามารถใช้ได้นะคะ
แต่ว่านอกจากบรอกโคลีเนี่ยมันก็จะมีพวก
วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี เบต้าแคโรทีน น้ำแร่ใบบัวบก เห็ดหิมะเกาหลี แล้วก็ใบโยโมกิของญี่ปุ่น นี่พยายามท่องจำมาให้นะคะ <laughs> ก็จะบอกว่ามีสารสกัดหลายอย่างมากๆ ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็มีวิตามินเยอะมากๆที่เขาใส่ลงมาในนี้นะคะ
ก็คือมันจะไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นไปพร้อมๆกัน ค่อนข้างบำรุงผิวเราแบบโดยองค์รวมอ่ะ คือมันจะทั้งชุ่มชื่นแล้วก็ทั้งขาวกระจ่างใสไปด้วย
กระจ่างใสอย่างมีคุณภาพอะไรแบบนี้นะคะ
โดยวิธีการใช้เนี่ยก็ตามปกติเลยค่ะ ก็จะบีบลงมาใส่นิ้วใช่ไหมคะ แล้วก็ทาลงไปทั่วหน้าของไอซ์โดยใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น ซึ่งมันดีมาก
เพราะว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะเลย คือพอทาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนซึมเข้าผิวไปหมดเลย ทำให้เวลาเราใช้ตอนเช้าเนี่ยมันก็สามารถแต่งหน้าต่อได้ทันที ส่วนทีนี้ตอนกลางคืนเนี่ยก็มีการบำรุงที่เพียงพอนะคะ ตัวนี้มีกลิ่นหอมเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบกลิ่นหอมเนี่ยจะชอบเพราะว่ากลิ่นหอมมากๆ
สำหรับราคาตัวนี้นะคะก็ สามสิบ กรัมราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ตัวนี้ก็เด็ดเวอร์เก๋เวอร์ไม่แพ้สองตัวที่ผ่านมา มันคืออันนี้เลยค่ะ อันนี้คือ Tiny Capsule Cream นะคะ Milky Whitening Lover เฮ้ย ไอขอบอกว่ามันเด็ดมาก
คือมัน มันเด็ดมากจริงอะ
คือมันเป็นครีมที่เป็นเนื้อแคปซูลสีทองนะคะ มีมันจะมีแคปซูลสีทองเล็กๆๆๆๆเนี่ยลอยอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดดูด้วยตาเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่ามันมีแคปซูลสีทองลอยอยู่ในเนื้อเจลสีใสๆ และความเด็ดของมันเนี่ยก็คือว่าไอ้เจ้าเนื้อเจลสีทองเนี่ยพอทาลงไปบนผิวปุ๊บอะมันจะค่อยๆแตกตัวค่ะ มันจะค่อยๆแตกจากสีทองเนี่ยกลายเป็นสีขาว มันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนสครับบนผิวเล็กๆด้วยซ้ำไปนะคือมันจะค่อยๆแตกตัวค่ะ เคลือบผิวให้มันดูขาวขึ้นอีกหนึ่งระดับแบบทันทีอะนึกออกปะ
คือไออึ้งมากเลยคือตอนลองครั้งแรกแล้วก็แบบเฮ้ยมันมีแบบมันเปลี่ยนสีอะมันเปลี่ยนสีแบบให้มันขาวขึ้นเห็นไหมมันมีความขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคือมันขาวขึ้นเลยอะแต่มันจะไม่ได้ขาวขึ้นแบบเป็นการขาวเคลือบอะนึกออกปะเวลาเราทาครีมแบบทาครีมคิตตี้หรือครีมตัวขาวอะไรเงี้ยมันจะขาวแบบเคลือบๆลอยๆบนผิวใช่ปะคะแต่ว่าเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเนื้อเจลแล้วมันเป็นแคปซูลแตกตัวอะไรก็ไม่รู้อะมันทำให้มันเคลือบผิวแบบขาวขึ้นแต่ไม่ดูโบกไม่ดูลอยอะมันดูขาวขึ้นแบบเหมือนขาวขึ้นจริงๆอะนึกออกไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบเอาทิชชู่เปียกเช็ดออกหรือว่าล้างน้ำออกอะมันก็ความขาวนั้นมันก็หายไปซึ่งไอแบบเฮ้ยนี่มันคือเนื้ออะไรกันหรอนึกออกปะมันคือเนื้อให้ขาวขึ้นทันทีที่ใช้แล้วมันแบบไอ้ว่ามันเก๋มาก
เหมาะกับการใช้แต่งหน้าในตอนเช้ามากๆ คือหน้าเรามันจะแบบมีความขาวขึ้นหนึ่งระดับอะไรแบบนี้นะคะ
คือแบบไม่ใช่เล่นๆนะคือเก๋มากจริงๆ
ซึ่งอันนี้นะคะเขาก็มีสารสกัดจากธรรมชาติผสมอยู่ข้างในเยอะมากเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีพวกแบบ
Royal Jelly Aloe Vera หรือว่าสารสกัดจากดอกกุหลาบอะไรแบบนี้ด้วยก็คือแบบบำรุงด้วยเยอะมากเช่นเดียวกันนะคะ
เฮ้ย Amazing อ่ะ เป็นเนื้อสัมผัสที่แบบแปลกอะ you คือแบบแปลกแต่จริงแล้วก็ดีอะ you สำหรับราคาอันนี้เนี่ย ห้าสิบ กรัมราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ที่สำคัญที่ชอบมากของทั้ง สาม ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือว่ากลิ่นของเขาเนี่ยหอมหมดทั้ง สาม อันเลย
คือทั้งสามอันเนี้ยมีกลิ่นที่ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นกลิ่นหอมเหมือนกันหมดเลยแล้วมันเป็นกลิ่นหอมที่รู้สึกว่ามันไม่ได้หอมตอแหลมากเกินไปนึกออกปะแล้วมันก็เป็นกลิ่นหอมที่แบบเฮ้ยไอรู้สึกว่าไอใช้แล้วสวยอะก็เลยแบบรู้สึกชอบมากเพราะเป็นคนที่ชอบใช้อะไรที่มีกลิ่นหอมอยู่แล้ว
และในส่วนของราคาราคาของเขาก็แบบเฮ้ยไม่ได้แพงมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกมากจนดูน่ากลัวนึกออกปะไอรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่แบบเฮ้ยกลางๆในคุณภาพแบบนี้ไอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเหมาะมาก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะคะ ก็เลยเอามารีวิวทุกคนได้ฟังกันได้ดูกันนะคะ ก็รู้สึกแบบเฮ้ยไอใช้ก็แบบเฮ้ยมันมันเก๋จริงอะมันต้องพูดถึงอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะเขามีขายที่ Eve and Boy แล้วก็มีขายออนไลน์เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดต่างๆเอาไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไอก็มารีวิวให้ดูกันเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ วันนี้ไอไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย